ผู้ช่วยพยาบาลค่ะคุณหมอเคยดูละครเรื่องนึ่งไหมเรื่องอะไรคะอุ้ยหมอเห็นแล้วหมอทนไม่ได้เลย,ยหมอดูแล้วมันอีมากเลยกับเรื่องน้ําตานางงามอะ่ะฉากมันเป็นยังไงคะก็ฉากนั้นไงตึ๊ด ก็าฉากนี้ไงที่หมอบอกแล้วอะว่ามันน่าจะต้องพึ่งอุปกรณ์พิเศษต้องใช้แล้วค่ะกับยาสีฟันดีเดนรุ่นออริจินอลนะคะ Herbal Toothpaste ที่จะสามารถช่วยลดค่าพลักมีลรมหายใจหอมสดชื่นดับกลิ่นปากลดอาการเสียฟันแล้วนอกจากฉากนี้มันมีฉากไหนอีกไหมคะคุณหมอมันมีพีกกว่านั้นอีกค่ะฉากไหนคะ หมอว่าถ้าอาการหนักขนาดนี้ถ้าอาการหนักขนาดนี้ผู้ช่วยแนะนำให้ใช้น้ำยาบนปากดีเดนนะคะแบมบูเฮอร์ a l ล o เมาสไว้4 in 1ค่ะตัวนี้นะคะช่วยลดคาบพักนะคะแล้วก็ช่วยให้ฟันขาวสะอาดแล้วก็ลมหายใจหอมสดชื่นนะคะคุณหมอมันยังไม่จบมันยังไม่จบอีฉากเนี่ยพีกที่สุดแล้วฉากไหนอีกคะ่ะหมอเห็นแล้วหมออยากอ้วกจะแตกอยากดูแล้วคะ่ะ ถ้าปัญหาสุขภาพจะหนักขนาดนี้เอาไปเลยค่ะรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะกับดีเดนรุ่นที่มาพร้อมกับสเปีย m i n ินและเปเปอร์มินค่ะบอกเลยนะคะว่าทุกคนต้องลองสามารถที่จะลดอาการเสียวฟันลมหายใจหอมสดชื่นนะคะแล้วก็ดับกลิ่นปากอีกด้วยค่ะสูตรใหม่นี่คะ่ะสามารถควบคุมทุกอย่างดับเบิลและก็ดับเบิลเลยค่ะแต่ถ้าสมมติว่าอยากจะให้คุ้มเนี่ยเอาไปเลยค่ะ3ชิ้นเอาสินค้าไปให้นักแสด,แดงเลยไหมคะคุณหมอก็ควรนะหมอว่า โอเคค่ะขอบคุณหมดเวลาแล้วครับ,บ